สองหัวเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชมเรือไม้กับเรือเหล็กช่วยกัน ช่วยกันดึงเรือสินค้าออกค่ะท่านผู้ชม เรือสินค้านะคะมันมีน้ำหนักมากถึงจะวิ่งตามกระแสน้ำก็ ลำบากนิดนึง ว้าว น้ำขึ้นท่านผู้ชม เดินเรือด้วยความยากลำบากนะคะช่วงนี้ สองหัวเรือลากจูงดึงเรือโป๊ะบรรทุกหนักออกมาจากนครหลวงนะคะสี่เรือโป๊ะ วิ่งกันยาวๆค่ะ หัวเรือลากด้านหน้าก็อยู่กลางแยกน้ำบนท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น ทำไมไม่ไปถ่ายตรงนู้นเลยแม่ตุ่มมันไปไม่ได้ค่ะ <laughs> ถ่ายเห็นหลังคานะ อยู่กลางแยกน้ำบนนะคะดึงเอียงเอียงสไลด์โค้งไป ชมแม่น้ำชมเรือด้วยหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับขบวนเรือลากจูงเรือโป๊ะบรรทุกหนัก อ่าโอ้โห ลูกพี่ ไม่เคยเห็นเลย เป็นครั้งแรกเนี่ย <laughs> ขอขำหน่อยขอขำหน่อยขอตุ้มขำหน่อย เป็นครั้งแรกเลยเรือตรงท้ายอะไร ทำเชือกยาวขนาดนี้ ปาด วอซับสนตยานะคะลูกพี่ถนัดแบบนี้เหรอเชือกยาวมาก มันยาวเกิน <laughs> ต้องบอกมันยาวเกิน ลักษณะการดึงนะคะท่านผู้ชมเรือตรงท้ายนี่ น้อยลำเนี่ยที่จะดึงแบบนี้นะคะ นอกจากเรือขนดินขนทรายจะดึงแบบนี้ อันนี้ ตรงท้ายแบบเรือขนดินขนทรายแล้วอาจจะถนัดแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็ไม่ว่ากันแล้วแต่พี่กัปตันเถอะโอ้โห เชือกขาดก็เชือกขาด ช่วงเข้าโค้งนะคะท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ เชือกขาดค่ะอ๋อลูกพี่กัปตันวิ่งเองแปลว่ามาคนเดียว เออ วิ่งกันแล้วทางนู้นวิ่งเชือกขาดนะเรือเข้าโค้งขาดกลางแยกน้ำวนพอดี ดีนะมันเป็นเรือ ตามกระแสน้ำนะคะไม่ได้ทวนกระแสน้ำเชือกขาดนะคะท่านผู้ชมพี่สลังอยู่เรือโป๊ะวิ่งกันแล้วค่ะขึ้นเชือกใหม่ เรือตรงท้ายก็หมดหน้าที่นะตรงนี้นะคะสำหรับขบวนนี้ ข้างหน้าก็ทำงานข้างหลังก็ ทำงานกันนะคะถึงจะมี สินค้าในเรือก็ต้องดูแลความปลอดภัยดูแลสินค้านะคะท่านผู้ชมทำประกันแล้วก็ไม่คุ้มนะ สินค้าเขามีมูลค่ามากชาวเรือก็ต้องรับผิดชอบอีกนะคะ ทุกวันนี้ชาวเรือไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ ใดๆนะคะ เชือกขาดไม่เป็นไรพี่เขาเอาอยู่เขาเตรียมเชือกสำรองสำหรับปี หน้าน้ำหลากปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เตรียมเชือกสำรองกันเป็นแถวท่านผู้ชมซื้อเชือกใหม่ ขึ้นเชือกใหม่ แบบไวมากพี่สลังเนี่ยเวลาเชือกขาดนะคะพันเชือกใหม่อย่างเร็วเลย ทำงานไวมากทำกันเป็นทีมช่วยกันนะคะ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ อยากดูน้ำไหมน้ำระดับนี้ น้ำระดับนี้สวยมาก แม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชม แม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงที่เรือวิ่งไปเชือกขาดตรงกลางแยกตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยากับป่าสักประจบกันตรงนั้นจะเป็นแยกน้ำวนนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้เนาะคอมเมนต์เข้ามาถามตุ้มแล้ว บอกแม่ตุ้มลงคลิปบอกด้วยตรงนั้นแม่น้ำอะไรตรงนี้แม่น้ำอะไรที่ถ่ายอยู่ในกล้อง ตุ้มก็จะพยายามบอกให้ท่านผู้ชมชมนะบางท่านรับรู้แล้วทราบแล้วเข้าใจแล้วอาจจะเคยมาที่อยุธยาด้วยซ้ำที่มาดูคลิปตุ้มเนาะ ก็สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะ มาแล้วมาอีกนะคะมาหลายๆรอบก็ได้ <laughs> มาแล้วมาอีกมาเที่ยววัดพนัญเชิงมาเที่ยววัดท่ากะร้องที่ติดแม่น้ำนะมีหลายวัดเลยวัดกษัตราธิราช วัดเต้นนั้นก็มีแม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเรือขนทรายผ่านนะคะ หลายๆวัดนะคะอยุธยาที่ติดกับแม่น้ำ ดูปลาไหมปลาเยอะมาก ตกลงไม่ต้องให้ดูอะไรแน่ <laughs> จบคลิปนี้ด้วยปลาหน้าวัดพนัญเชิงนะคะ ปลาตะเพียนหางแดงกำลังกินผักตบผักชวา ปลาสวายก็เยอะนะ ไปแล้วนะคะ ทุกท่านขอบพระคุณอย่างสูง